สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่หนูครับ
สวัสดีค่ะ Happy New Year ด้วยนะคะวันอาทิตย์
สวัสดีปีใหม่
<chuckles>
อ่าเช่นกันครับพี่หนูครับอ่าวันนี้เอา
ค่ะ Happy New Year จากบ้านด้วย
เค ทีซีมาพูดคุยกัน
ค่ะ
นะฮะมีประเด็นอะไรน่าสนใจครับ KTC KTC นะครับยังไงให้พี่หนู อ่าเล่าให้ฟังก่อนเลยครับเชิญครับ
ได้ค่ะ โอเค อ่าเหมือนเมื่อกี้ที่คุณอาทิตย์เกริ่นเนาะก็ช่วงปลายปีเนี่ยปกติเป็นช่วงจับจ่ายใช้สอย เป็นเหมือนแบบ high spending season นะคะทีนี้ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเท่าที่เราได้อัปเดตกับทางบริษัทเนี่ยก็จะเห็นว่า สัญญาณของ credit card spending หรือว่าการจับจ่ายใช้สอยอะค่ะทางแบบใช้ credit card เนี่ยอาจจะค่อนข้างหนืดเขาใช้คำนี้ละกัน เพราะว่าเหมือนกับจริงๆก็ตั้งแต่ไตรมาสสามแล้วก็เหมือนเห็นทรายว่าแบบ คนอาจจะแบบไม่ได้อยู่ใน mood ที่แบบว่า push ให้แบบเร่งให้แบบใช้จ่ายเยอะ อาจจะมีความ concern กังวลในแบบสภาวะความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เหมือนมีปัจจัยลบหลาย ๆ อย่างที่เข้ามา แล้วก็ภาพของปีนี้ก็ยังไม่ชัดเจนหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูตามตาม กราฟนี้เนี่ยจะเห็นว่า Credit Card Penetration Rate นะคะหรือว่าของ การใช้บัตรเครดิตในในเมืองไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี ซี อี นะคะก็คือพวก ตัวที่เป็นพวก consumption expenditure เนาะที่เราใช้จ่ายกันเนี่ยค่ะก็ยังยังมียังมีใช้จ่ายอยู่บ้างนะคะแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็ เรามีเกียร์ไปทางแบบเหมือนกับ ดิจิตอลมีแบบ mobile bank มีแบบสแกน คิว อาร์ code ด้วยบางการเริ่มจะเห็นชัดเจนมากขึ้นด้วยเนาะแต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังมีกลุ่มหนึ่งที่เขาก็ยังใช้จ่าย credit card อยู่นะคะทีนี้ KTC อะค่ะคร่าวๆเนี่ย ส่วนโครงสร้างรายได้เขาเนี่ยประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน loan เนี่ยจะเป็นตัว credit card นะคะซึ่ง ตรงนี้เขามี market share อยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งอันนี้ก็จะจะจะเห็นว่าก็ยังมี room ที่ที่เขาสามารถจะจะเพิ่มตรงนี้ได้อีกแหละแต่ว่าทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ segment ที่ที่เขาจะจับแล้วก็การ launch product ให้มัน match กับตัวตัวกลุ่มลูกค้าที่เขา target ไว้นะคะ ส่วนทางขวาเนี่ยถ้าเกิดมาดูในแง่ของตัว loan growth นะคะจะเห็นว่าตัว credit KTC เนี่ย loan growth เขาจะสูงกว่า industry ของเขาเนี่ยถ้าเทียบ year on year เนี่ยอยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าในส่วนของ industry เนี่ยอยู่แค่ประมาณเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็เหมือนเหมือนเป็นงานตอบโจทย์นิดนึงว่าเขาก็ก็เป็นเหมือนทุกคนถ้าถามถามอยู่ส่วนใหญ่ก็น่าจะพอมีบัตร KTC แล้วเหมือนกันนะคะในใน segment ที่เป็นเป็น target group ของเขาค่ะ สไลด์ถัดไปได้นะคะ ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยนอกจาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน loan ของ KTC เนี่ยเขายังเป็น Credit card ส่วนที่เหลือค่ะยังมีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น personal loan นะคะซึ่งอันเนี้ยก็จริงๆแชร์เขาไม่ค่อยเยอะ loan growth อาจจะแบบต่ำกว่า industry เนาะเพราะว่าเหมือนในเขาอาจจะต้องคือตอนนี้จริงๆเขามีการเริ่มทำแบบมีมี influencer เนาะแล้วก็มีแบบเหมือนกับพยายามโปรโมตตรงนี้มากขึ้นเพื่อให้คนรู้จักอย่างพี่เบิ้มหรืออะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว Proud อะไรพวกนี้ยังมีเป็นเป็นเป็น KTC Proud นะคะแล้วก็มีตัวพี่เบิ้มอะไรพวกนี้ซึ่งเขาพยายามจะ push เหมือนกับเหมือนกับโฆษณาตรงนี้มากขึ้นให้คนรู้จักเพราะว่า brand awareness อาจจะไม่เยอะนะคะในในกลุ่ม segment ที่เขาจะ tap ไว้ทีนี้เนี่ยก็ก็ตรงนี้ก็เหมือนกันยังยังมีแล้วแต่ว่าในกลุ่มเนี่ยจะเห็นว่า non bank เองเนี่ย มีการแข่งขันที่ค่อนข้างดุ เลยเพราะฉะนั้นก็ก็ยังต้อง ปรับตรงนี้ต่อไปแต่ว่าข้อดีคืออย่างนี้ค่ะคือตัวเนี้ยพอพอมันมีการหมดมาตรการของทางภาครัฐหรือว่าทางทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เลยเหมือนกับอาจจะมีการ เห็นการขึ้นของ เอ็น พี แอล การที่เขามีตรงนี้ไม่เยอะก็อาจจะดีกับเขาก็ได้แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ของเขาเผอิญในส่วนที่เหลือค่ะยังมีส่วนที่เขามีการถือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน เค ที บี Leasing ตรงนี้แอบน่ากลัวเพราะว่า เอ็น พี แอล มันเริ่มมีการ เพิ่มขึ้น ตั้งแต่จริงๆเขาหยุดปล่อยตั้งแต่ช่วง August ที่ผ่านมาสิงหาที่ผ่านมา อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาพยายาม manage ไอตัว เอ็น พี แอล เขาด้วยการหยุดปล่อยเนาะแล้วก็ อาจจะไม่ได้ถึงเป้าในส่วนของ เค ที บี Leasing ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยภาพรวมก็คือเรามองว่าการที่หมดมาตรการความช่วยเหลือของภาครัฐทยอยมาแล้วก็ถ้าตัวนี้ค่ะเพื่อคนที่พอจำได้ credit card ขั้นต่ำอ่ะปีที่แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้จะอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมีการ มีลูกค้ากลุ่มบางส่วนที่เหมือนจะจะไม่ไหว คือตรงนี้ก็อาจจะเห็นเป็นตัวเลขที่จะเข้ามาในส่วนของตัว เอ็น พี แอล ได้แล้วก็จะมีมาตรการของทางบริษัทว่าจะช่วยเหลือลูกค้ายังไง ค่ะ ต่อไปนะคะสไลด์ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอ่ะเรื่อง asset quality เป็นยังไงเพราะว่าพอมาดูกลุ่มนี้เราก็ต้องมาดูในแง่ของตัว asset quality นิดนึงก็จริงๆแล้วเนี่ยของ เค ที ซี เนี่ยเขามีการ write off ที่ค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่า เอ็น พี แอล ถ้าเกิดมองมองแล้วเขาอาจน่าจะตอนนี้เขาอยู่ประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ consolidate นะคะทีนี้ถ้าเกิดพอหมดมาตรการเดี๋ยวจริงๆตั้งแต่หนึ่งแจนเป็นต้นไปแล้วก็เดี๋ยวมีมาตรการที่เขาจะมาจัดการเรื่องหนี้หนี้เรื้อรังอะค่ะที่เป็น responsible lending ของทางแบงก์ชาติที่จะเริ่มหนึ่งเมษายนเนี่ยมันน่าจะเห็นการเพิ่มขึ้นของ เอ็น พี แอล โดยโดยทั้งอุตสาหกรรมเนาะแล้วก็ของ เค ที ซี เองซึ่งตรงนี้เนี่ย เรามองว่าเนื่องจากเขา write off เร็วมันน่าจะช่วยที่ทำให้ ratio ตรงนี้พอปลายปี จะกลับไปอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆได้นะคะทีนี้ถ้าดูชาร์ตนี้จะเห็นว่า เอ็น พี แอล ของตัว Credit Card เขาอะค่ะก็ยังต่ำกว่า sector ของ เค ที ซี เองเนี่ยอยู่ หนึ่งจุดสาม ของ Industry อยู่ประมาณสองกว่านะคะแล้วก็ Personal Loan ทางขวาเนี่ยจะเห็นว่า เอ็น พี แอล อยู่ของของเขาอยู่ประมาณ สาม แต่ว่า industry นี่ไปประมาณ สี่ กว่าแล้ว เพราะฉะนั้นคือ โดยโดยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ปล่อยง่ายเนาะก็ก็ต้อง fit criteria เขาอะค่ะ แล้วก็ มี coverage ที่ค่อนข้างสูงด้วยคุณอาทิตย์ตัวนี้ coverage สูงที่สุดในใน non bank เลย สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมี เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็มาตรการภาครัฐที่มันหมดหมดไปตรงนี้เนี่ยการตั้งสำรองอะไรเนี่ยเขาสำรองไว้ full provision เรียบร้อยแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นคือความเสี่ยงในแง่ของการที่จะทำให้ตัว อี ซี แอล เนาะที่เขาจะตั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องไม่ต้องมากไปกว่านี้แล้ว แต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสรุปโดยภาพของตัวนี้เรามอง neutral เนาะทีนี้ถ้าดู consensus เนี่ย target price อยู่ ห้าสิบสี่ บาทนะคะแล้วก็มี buy อยู่ หก มี hold อยู่ สอง แล้วก็ sell สองค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็มองว่าเออก็เป็นตัวที่มีทั้งข้อดีแล้วก็จุดที่เราต้อง monitor ต่อ แต่ว่าโดยภาพรวมเขาก็ยังค่อนข้าง strong แต่ valuation อาจจะ stretch นิดนึงเพราะ price to book ค่อนข้างสูง ถ้าเทียบกับ peer ค่ะอยู่ประมาณ สอง เท่ากว่าเลยอะถ้าเทียบกับ peer คือไม่ถึง สอง เพราะฉะนั้นคือก็อาจจะต้องให้เวลาเขาในการปรับปรุงเรื่อง profitability เพื่อที่ทำให้ valuation มันดูดีขึ้น ประมาณนี้ค่ะคุณอาทิตย์
ครับผมก่อนขอบคุณครับพี่หนูครับ เอาถ้าเอาแบบ gut feeling จริงๆนะพี่หนู ราคานี้สำหรับ KTC เนี่ยน่าสนใจในการเข้าซื้อไหมฮะ เอาเอากันตรง
จริงๆอยากลอง จริงๆ ถ้าถ้าอ่าถ้าเล่นงบไตรมาสสี่ได้หนูนะ เพราะไตรมาสสี่เนี่ยถ้าเทียบ year on year ก็โตนะคะ เพราะว่าตัว credit card spending growth มัน soft ลงก็จริง แต่ว่าถ้าเทียบในแง่ของตัว absolute อะมันยังโตอยู่ คือมันยังมีการ growth แต่ว่าอาจจะ slow นิดนึง ค่ะ แต่เรางบไตรมาสสี่ถ้าเทียบ
อืม
year on year เนี่ยยังโอเคก็แต่ Q on Q อาจจะ soft ลง แต่ถ้าเกิดพูดถึงงบไตรมาสหนึ่งแล้วอ่ะอยากจะดูผลตรงนี้ที่หมดมาตรการก่อน เดี๋ยวดู impact ตรงนี้ก่อนดีกว่าว่าในแง่ของ asset quality อะไรพวกนี้มันจะเป็นยังไง
อืมอืมนะครับเหมือนเหมือนพี่หนูอาจจะกังวลในเรื่องของตัว quality ของของลูกหนี้ ว่าจะเป็นปัญหา เอ็น พี แอล หรือเปล่า ทีนี้ในฝั่งของรายได้นะครับ ในเรื่องของ Easy e-Receipt เนี่ย KTC เขาได้ไหมพี่หนูเอาจริงๆแล้ว
ได้ก็ จริงๆ มันเป็น mood mood เนาะคือเหมือนกับคนก็แบบ อ่า มีตรงนี้เข้ามาช่วยก็อยากจะ spend มันก็เหมือนเป็นเป็นเมื่อเพิ่มเพิ่ม sentiment ว่าอ่ะมันก็มาใช้ มาใช้กันดีกว่าอะไรอย่างงี้ มันก็น่าจะช่วย น่าจะได้ benefit ในแง่ของ overall ของ sentiment ค่ะ
อืมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพูดง่ายๆคือถ้าเราดูราคาหุ้นของ KTC อ่ะ มันเป็นตัวเดียวที่ที่ได้กระแสจาก Easy e-Receipt นี่แหละคือได้ประโยชน์ไม่ใช่ได้กระแสนะฮะแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยเขายังไม่ขึ้นอยู่ตัวเดียวเลย
อ่า
เป็นตัวเดียวที่ยังไม่ขึ้นเลยนะครับก็เลยพยายามมองหามุมว่าเอ๊ะถ้าถ้าเขาจะมี
ค่ะ
point ให้เขาดันขึ้นไปได้เนี่ยมันจะมี point ไหนซึ่งพี่หนูก็ตอบมาแล้วแหละก็คือในเรื่องของผลประกอบการ คิว สี่ ที่น่าจะเห็นการฟื้นตัวขึ้น Q on Q ได้นะครับแล้วก็ Q
year on year ค่ะ year on year
year on year นะครับแล้วก็ คิว หนึ่ง ก็มีโอกาสที่จะโตต่อ นะครับอ่ะนี่ก็คือในมุมของ KTC แต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆในในใน sector ที่เป็น Finance เนี่ยนะครับพี่หนูมีตัวอื่นแนะนำไหมนอกจาก KTC เพราะว่าเท่าที่ฟังดูเหมือนเหมือนยังไม่อยาก ซื้อเท่าไหร่สำหรับ KTC ในช่วงนี้
คือจริงๆแล้วอ่ะคือกลุ่มนี้อยากจะรอเนี่ยค่ะที่หมดมาตรการแล้วก็ดูในแง่ของตัวการเขาเรียกว่าอะไร migrate ของตัว เอ็น พี แอล ของการตก stage ตกชั้นที่เป็น stage สอง stage สามอะไรเงี้ยค่ะอยากจะดูตรงนี้มากกว่าเพราะจริงๆถ้าจริงๆถ้าถามถ้าถามเลยเนี่ยจริงๆทั้งกลุ่มเนี่ยอยากจะมอนิเตอร์ตรงนี้ก่อนมากกว่าคุณอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปแบบว่าไปเชียร์ตัวไหนอะไรยังไงเพราะว่ามาตรการก็เข้ามาจัดการตรงนี้ค่อนข้างเยอะเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ด้วยเนาะแล้วก็เหมือนกับ เรามีปัญหาหนี้ครัวเรือนค่อนข้างสูงอะคุณอาทิตย์เราก็เลยถ้าถามแล้วเนี่ยก็ กลางๆสำหรับกลุ่มนี้ทุกตัวค่ะไม่ได้แบบว่ายังมีตัวไหนอะไรเพราะว่ามี concern เรื่อง asset quality เนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าเมื่อกี้คุณที่บอกว่าตัวนี้เหมือน laggard เนาะก็อาจจะเป็นอาจจะดูดูเล่นแบบระยะสั้นในแง่ของผลประกอบการอาจจะได้
โอเคครับ
แล้วก็มีมีเรื่องของ e-receipt e-refund ตรงนี้ที่ที่คุณอาทิตย์พูดถึงด้วยก็น่าจะ push ในแง่ของเป็นเหมือน news flow เนาะเป็น push sentiment overall
อืมอืมนะครับก็ชัดเจนครับพี่หนูครับก็คือภาพของกลุ่ม Finance เนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึง คือสามารถ trading ได้เก็งกำไรได้ในเรื่องของแนวโน้มของงบในช่วงสั้นๆที่อาจจะดีขึ้นแต่ว่าก็ ยังมีประเด็นที่จะต้องระวังในเรื่องของ เอ็น พี แอล โดยเฉพาะในเรื่องของ มาตรการภาครัฐนะฮะที่กำลังจะหมดอายุนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือลูกหนี้ตั้งแต่โควิดแล้วใช่ไหมครับพี่หนู ก็จะหมดอายุ
ใช่ใช่ จริงๆก็หมดสิ้นปี
จริงๆมันหมดอายุไปแล้วมันหมดอายุไปแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็มีตัวใหม่ที่จะเริ่มหนึ่งเมษาด้วยมีมีทั้งหนึ่งแจและหนึ่งเมษาค่ะ
อืม ครับผมก็จะเป็นตัวที่จะทำให้ตัว เอ็น พี แอล มันอาจจะมีการขยับขึ้นหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ทางพี่หนูเนี่ยตั้งข้อสังเกตเอาไว้แล้วก็เตือนเตือนนักลงทุนนะครับว่าอย่าบูเยอะอย่าบูเยอะสำหรับกลุ่มนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่หนูมากๆนะครับสำหรับกลุ่ม
ค่ะ
Finance และก็ KTC ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่หนูครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ